เฮ็ดจั่งใดต่อ ID ก็ ID 82 ฮะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นหยัง เป็นไปได้ทั้งสตางค์ฮู เงินห้าง กระพวน แต่ที่เป็นไปได้ที่ 90% นี่คือฝา เฮ้ย ก็จะถึงแล้ว ฝาปีรุด สับเลย ถ้าเป็นของดีคงพังอะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เย็ดเป็ด พญานาคอีหลี โอ้ รุ่นใหม่ โอ้ย ติหายแล้ว